เริ่มทำการซ้อมกันแล้วครับสำหรับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือ MotoGP ที่สนามนี้มาแข่งขันกันที่สนามเลอมังประเทศฝรั่งเศส โดยที่สนามนี้มีความพิเศษอยู่ที่การแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้เป็นการแข่งขัน MotoGP ครั้งที่ หนึ่งพัน แล้วด้วยครับ ในคลิปนี้ผมมีผลการซ้อมรอบ พี วัน ของรุ่น moto ทู และ MotoGP มาฝากกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม 94Gamingz มาเริ่มต้นกันที่รุ่น moto ทู กันก่อนนะครับ อย่างที่หลายๆคนคงทราบกันไปแล้วครับว่าสนามนี้เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับ สามารถที่จะคว้าอันดับที่สามมาได้เมื่อปีที่ผ่านมา มาในปีนี้ครับ น่าจะเป็นปีที่ยากลำบากอีกหนึ่งปีของเจ้าก้องครับ เนื่องโดยบรรดาเพื่อนร่วมรุ่น moto ทู ที่ต่างคนต่างต้องการที่จะทำอันดับของตัวเองให้ดีที่สุด ทำให้เจ้าก้องของเราครับต้องเจองานหนักกันตั้งแต่รอบ พี วัน เลยล่ะครับ สนามนี้มีความยากพอสมควรครับสำหรับสนามเลอมัง เราจึงได้เห็นนักแข่งหลายๆคนครับพลาดล้มพลาดหลุดกันไปตั้งแต่ช่วงแรกของการซ้อมเลย โดยในช่วงแรกของการซ้อมครับ เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับสามารถที่จะทำเวลาอยู่ในกลุ่ม สิบ อันดับแรกได้ครับ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ หก ครับ ส่วนทางไอโอกุระครับเพื่อนร่วมทีมของเจ้าก้องครับยังอยู่ในกลุ่มท้ายอยู่เลยล่ะครับ ผ่านมาจนถึงช่วงกลางของการซ้อมครับ นักแข่งหลายๆคนเริ่มที่จะกดเวลากันแล้วครับในช่วงนี้ โดยผู้นำเป็นทางเปโดรคอสตาครับ ตามมาด้วยฟิลิปซาลัก ส่วนเจ้าก้องของเราครับตกลงไปอยู่ในอันดับที่เก้าเลยครับ และทางไอโอกุระครับเพื่อนร่วมทีมครับของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับอยู่ในอันดับที่สิบหกครับ ในช่วงท้ายของการซ้อมแรกครับ เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับสามารถที่จะทำเวลาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามได้เลยครับ ก่อนที่จะโดนนักแข่งคนอื่นๆครับกดเวลาขึ้นมาแซง ทำให้เจ้าก้องครับอันดับตกลงมาเรื่อยๆ จนจบการซ้อมแรกของวันศุกร์ครับ เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับสามารถรั้งอันดับที่สิบสองในการซ้อมไว้ได้ครับ โดยอันดับที่หนึ่งในการซ้อมแรกเป็นของฟิลิปซาลักครับ อันดับที่สองเป็นอลองโซโลเปสครับ และอันดับที่สามเป็นเปโดรคอสตาครับ ในส่วนของรอบต่อไปครับจะเป็นรอบ พี ทู ครับ ซึ่งจะมีการซ้อมในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ตามเวลาบ้านเราครับ อย่าลืมส่งกำลังใจส่งกำลังเชียร์เชียร์เจ้าก้องกันต่อนะครับ ในรอบ พี ทู มาต่อกันที่รุ่น MotoGP กันต่อครับ โดยในสนามนี้เรื่องที่น่าจับตามองมากที่สุดครับ ก็คงจะเป็นการกลับมาลงสนามอีกครั้ง ของแชมป์โลก แปด สมัยครับ อย่างมาร์ค มาร์เกซ ที่หลังจากทาง เอฟ ไอ เอ็ม ได้ออกมาประกาศถึงการยกเลิกโทษ Double Long Lap ที่ติดตัวกับมาร์ค มาร์เกซมานานหลายสนามครับ ตอนนี้ก็มีข้อสรุปออกมาแล้วครับว่ามาร์ค มาร์เกซจะไม่มีโทษนี้ติดตัวอีกต่อไป และในสนามนี้ครับเป็นการลองใช้งานเฟรมใหม่ที่ทาง เอช อาร์ ซี ได้ให้ทางคาแลกเป็นคนพัฒนาให้ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะตั้งตาดูถึงผลลัพธ์ของเฟรมใหม่นี้เช่นกันครับ โดยในช่วงแรกของการซ้อมครับ มาร์ค มาร์เกซก็ลงไปเช็คอินพร้อมกับเฟรมใหม่ที่ฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายครับ เป็นเพียงการล้มเพราะหน้าพับลงไปก็เท่านั้น ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกครับ ผู้นำเป็นทางด้านฟรานเชสโก บัญญายา ตามมาด้วยลูก้า มารินี และมาโคเบซิกกี้ ซึ่งก็ยังร้อนแรงไม่หยุดจริงๆครับสำหรับทางดูคาติ ที่ถึงแม้ว่าสนามนี้จะไม่ได้มีทางตรงที่ยาวแบบที่รถดูคาติชอบ แต่อัตราเร่งในการออกโค้งของพวกเขาก็ทำได้ดีเช่นกันครับ ส่วนทางเจ้าบ้านทั้งสองคนอย่างฟาบิโอ กวาตาราโร และโยฮันซาโก ก็อยู่ในอันดับที่ ห้า และอันดับที่ หก ครับ มาถึงช่วงก่อนหมดเวลาครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ได้นั่งดูสดๆครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันจริงๆครับ เพราะแต่ละคนกดเวลากันแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ อันดับนี่ขึ้นลงขึ้นลงกันแทบที่จะดูตามกันไม่ทันเลยครับ โดยที่ผลการซ้อมแรกของรุ่น MotoGP ครับ ก็จบลงไปด้วยการเป็นผู้นำของแจ็คมิลเลอร์จากทีม เค ที เอ็ม ครับ ตามมาด้วยลูก้ามารินีในอันดับที่สอง และแบรดบินเดอร์ในอันดับที่สามครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของ เค ที เอ็ม เขาเสียจริงๆครับ แรงแบบเงียบๆ อยู่ๆก็ขึ้นมาแรงครับ แซงฝูงดูคาติ แถมยังแรงทั้งคู่อีกด้วยครับ ส่วนทางด้านของทีม Honda ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในรอบ พี ทู ครับ ว่าจะทำผลงานกับเฟรมใหม่ได้ดีขึ้นไหม ซึ่งในรอบ พี ทู ครับจะมีการซ้อมกันต่อหลังจากจบการซ้อมรอบ พี ทู ในรุ่น moto ทู นะครับ โดย MotoGP รอบ พี ทู จะทำการซ้อมในเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มตามเวลาของบ้านเราครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถรับชมสดๆกันได้ที่ช่อง สโปทีวี หรือช่อง บี ที Sport สอง นะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกรับชมสดๆ ไว้ผมจะนำผลการซ้อมของรุ่น moto ทู และ MotoGP มาฝากเพื่อนๆกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทาง 94Gamingz สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ